สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม anime so p อีกแล้วมา วันนี้จะมาเล่น King of Fighter 98 อีกแล้วมา ผมเล่น มาจนถึงด่านบอสแล้วในตอนนี้ มาเรามาลุ้นกันว่าเขาคนนั้นคือใครกันแน่ ผมจะเลือกเอาเดี๋ยวเซ็กเสียงก่อนมา เลือก เลือกตัวเนี่ย มา เรามาดู intro ของบอสกันหน่อยสิ หน้าจอมืด <laughs> โอ้ ไฟอะไรวะนั่น หัวกะโหลก ฟาบ มีเลือดด้วยทุกคน กล้องซูมขึ้นไปบน เลือดทั้งหมดก็ไหลมาเวียนที่ตรงนี้ นั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ วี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  ตูม การเปิดตัวบอสที่โคตรอลังการ แบบสมัยก่อน นี่กามต้องมาก่อน โอ้โห feel ตัวร้ายมาโคตรได้เลย มา พร้อมแล้วในตอนนี้ทุกคน เราจะมาสู้ไปด้วยกัน มา มาเลยมา เฮ้ยโอ้โหโดนก่อน โอ้สองรอบเลย เฮ้ย กันก่อน มาเลยตอนนี้ เดี๋ยวเฮ้ยมากระโดดถีบแม่งใส่ท่าไม่โดนชิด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  มาเดี๋ยวมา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 ตอนนี้มา มาขึ้นแล้วตอนนี้เออเฮ้ยไม่โดน ถีบแม่งถีบแม่งถีบ เอาละตอนนี้มาโอ้ยใช้ไม่โดนโคตรเสียดายเฮ้ยมามาตอนนี้ เฮ้ยโอ้ยตัวลูกถีบ เฮ้ย โดนถีบ โอ้ผมเกลียดท่านี้มันมากทุกคน ถีบไม่กันไม่ได้เลยโอ้โห ไป ก็น่าจะไหวอยู่นะตอนนี้ทุกคน มา เอาละ มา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  ใส่พลังแม่ง มาไอ้ นี่เดี๋ยวมันจะตายแล้วทุกคน มา มาโอ้โห damage โคตรแรงทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้ ท่าเดิมมาเอ้ยเอาไม่โดนโอ้โคตรเสียดายทุกคนมาเอ้ยโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้สามรอบติด มาใส่พลังเอากันได้อีกโอ้โหตายตายโอ้ ทุกคนมันกันไม่ได้ท่านี้ทุกคน โอ้โห เลือด อ๋อน่าจะไหวอยู่มั้งทุกคน มาเรามาลุ้นกันว่าจะไหวไหม มาเลย เฮ้ยกันได้กันได้อยู่กันได้อยู่ทุกคน กันได้อยู่ มา มาเลย โอ้โห ผมโคตรเกลียดท่านี้มันเลย เฮ้ย โอ้ กันไม่ได้ด้วยทุกคน เดี๋ยว พยายามจะยก นี่ ตีก่อน เฮ้ย โห จะไหวไหมทุกคน เฮ้ย เอา กันได้อีก โอ้โห มา มา เราต้องลิ้นแบบเหลี่ยมๆ แบบนี้ นี่ มา จบเลย ตูม คอหักตาย แพ้กับผู้หญิง มา เอื้อ เอื้อ กูตัวร้าย เอื้อ แม่งเอ้ย กูอัปเกรดร่างมา กูยังแพ้อีกเหรอเนี่ย เออ อ๋อ ใส่หน้าตัวร้าย ต้องใช้สูตรตัวโกงแล้วตอนนี้ กดระเบิดแม่ง นี่ หน้าตาโคตรร้ายเลย นี่ กระพริบด้วย <laughs> มาพากย์ลิ้นเลยตอนนี้ ตีดตีด เหลืออีก 57 วินาที ฮ่าฮ่าฮ่า มีหัวเราะปิดท้ายด้วยนะทุกคน โอ้โห มา เหลือ 0 วิ ตูม เละเป็นโกโก้ครั้ง และก็ นี่ตามบทหนังแอคชั่นสมัยเก่านะ ตัวร้ายรอดเพื่อไปภาคใหม่ต่อ เชื่อผม <laughs> นั่นไง ตัวร้ายรอดแล้วก็ภาคใหม่ต้องมาต่อ นี่ เดี๋ยว นี่มี <laughs> อินโทรตอนท้ายด้วยทุกคน 43 50 มาดูอินโทรให้จบไปพร้อมกันนะครับทุกคน <laughs> อินโทรโคตรนาน มา อินโทรมัน <laughs> โอ้โห มีหลายคนเลยนะเนี่ยที่ทำเกมนี้ไปพร้อมกันนะ หลังจากจบศึกใหญ่แล้ว ทุกคนก็มาใช้ชีวิตแบบปกติกันหมดเลย เออ อีกนิดนึง นิดนึงค่อยตัดอีก ใกล้จะจบคลิปแล้ว เอาให้มันสุดอินโทรไปเลย นี่ใช้ชีวิตแบบโคตรปกติ มีลิงเป็นเพื่อนอาบน้ำ นี่ ชีวิตที่สุดปกติ ปกติได้ไม่นานหรอก King of Fighter 99 คงมาในปีต่อมาแล้ว ใครวะ น่ารักจัง ไอ้นี่มันเป็นยืนหำโด่อยู่นั่นน่ะ ผมพูดจริงเลย เพื่อไม่ได้ทำไมมัน ไอ้หมอมันดูหำโด่ยังไงไม่รู้แหละ โอ้ย เห็นผู้หญิงแล้วหำโด่ โจ KSNK คนทำ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโลโก้ครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ ถ้างั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน